ยินดีต้อนรับสู่โลกของอ e ีคอมเมิร์ซโลกที่ทุกวันนี้มันง่ายมากใครที่มีมือถือแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถสร้างไรายได้ได้ทุกที่บนโลกนี้เลยนะครับผ่าแผนไรายได้มณีแดงแอปพลิเคชันอัปเดต1กุมภา2567ปีมังกรทองนะครับบริษัทมณีแดง g l o b a l ยย by uniplus จำกัดคุณอภิชาติชิมเนียมประธานบริษัทได้กล่าวไว้ว่า เราจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อนำพาสมาชิกสู่ความสำเร็จไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะมีไรายได้กับแอปพลิเคชันมณีแดงนะครับและท่านรองประธานนะครับก็ได้กล่าวไว้ว่าอยากให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็เริ่มต้นธุรกิจแบบง่ายๆใช้ต้นทุนน้อยในการขยายธุรกิจแอปพลิเคชันมีนแดงจะเป็นแอปของคนไทยที่คุณสไร้างรายได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสให้คุณเป็นเศรษฐีในชุดนอนนะครับ ต่อไปนะครับก็คุณเอกชัยท้ายเมืองครูเอกพออฝ่ายการตลาดออนไลน์นะครับบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนล้วนเป็นผู้บริหารเพราะต้องบริหารชีวิตบริหารเงินบริหารเวลาสิ่งที่สําคัญสูงสุดอันดับหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับเพราะว่าถ้าเรามีเครื่องมือที่ผลิตเงินให้เราตลอดเวลาได้แม้ยามหลับไหลชีวิตเราก็จะดีขึ้นทุกๆด้านเห็นด้วยไหมครับให้เมนีแดงเป็นเครื่องมือช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตคุณดูนะครับ คุณว่าเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเขาทําธุรกิจอะไรครับอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับคุณเจฟเบซอสนะครับเขาทำอ e ีคอมเมิร์ซชื่อ a เม z o n นะครับเปิดมาแล้ว25ปีทรัพย์สินนะครับ4.66ล้านล้านบาทส่วนอันดับหนึ่งของจีนนะครับชื่อแจ็คมานะครับก็ทำอ e ีคอมเมิร์ซเหมือนกันชื่ออ l ล b บาบานะครับเปิดมาแล้ว21ปีทรัพย์สิน1.34ล้านล้านบาทนะครับ ดังนั้นนะครับลองมาส่องมูลค่าตลาดอ e ีคอมเมิร์ซประเทศไทยกันปี2562เห็นไหมครับ1 6 5 0 0 0ล้านแล้วก็ขยับมาเป็น3 9 6 0 0 0ล้านในปี2563นะครับขยับมา6 6,093,000ล้านนะครับในปี2564แล้วก็2565นะครับประมาณ900 0 0ล้าน อีคอมเมิรเนี่ยก็คือการซื้อขายบนโลกออนไลน์นะครับเหมือน Lazada s h o อป e ที่เรารู้จักกันนะครับ e ีคอมเมิร์น้องใหม่ของคนไทยได้ก่อตั้งขึ้นแล้วนะครับในานามที่ชื่อว่ามณีแดงเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play และ iOS เรเร็วๆนี้นะครับมณีแดงเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าไปตรงแอปไปตรงหมวดหมู่ช้อปปิ้ง จัดอันดับนะครับตอนนี้อยู่ที่อันดับ71และกําลังขยับขึ้นไปเรื่อยๆตามจํานวนผู้ใช้งานนะครับสามารถลงทะเบ,บียนฟรีแล้วก็ใส่รหัสของผู้แนะนำนะครับมาเริ่มต้นสร้างรายได้ด้วยกันได้มณีแดงเนี่ยนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในหมวดหมู่อ e ีคอมเมิร์ซซึ่งจัดเป็นธุรกิจอันดับ1นะครับธุรกิจดาวรุ่งปี2567เลยแต่มณีแดงจะไม่ได้จ้างดาราพรีเซนเตอร์ดังๆมาช่วยโปรโมทนะครับ เราจะใช้การตลาดแบบปากต่อปากนะครับด้วยระบบ Affiliate คูณ cool MLM Affiliate คือเราแชร์ลิงก์มีคนจิ้มลิงก์เข้าไปดูไปสั่งสินค้านะครับบริษัทจะสต็อกของแพ็คของส่งของเราก็รับค่าคอมนะครับกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อชิ้นเลยส่วน MLM คือเราสามารถสร้างทีมขายสร้างทีมการตลาดแล้วก็รับรายได้ร่วมกันเป็นทีมได้นะครับ a f f i l i a t e คืออะไรนะครับก็คือการแชร์ลิงก์ ที่มีรหัสแนะนําตรงรหัสแนะนำเนี่ยบริษัทจะเช็คได้ว่าเป็นผลงานใครนะครับไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของรอรับค่าคอมเมื่อมียอดขายนะครับตัวอย่างนะครับบริษัทนะครับไปที่นักการตลาดเลยนักการตลาดเนี่ยนะครับแชร์ลิงก์ไปที่ลูกค้าลูกค้านะครับสั่งซื้อกับบริษัทบริษัทจ่ายค่าคอมมาให้นักการตลาดเนี่ยบนซ้ําๆแบบนี้เห็นไหมครับสะดวกสบายง่ายมาก MLM คืออะไรนะครับ MLM ย่อมาจาก m ั l ติ Level Marketing มันติเนี่ยแปลว่าหลายเล v e l แปลว่าชั้นหรือรุ่น Marketing แปลว่าการตลาด MLM ก็จะเป็นการตลาดหลายชั้นนะครับ MLM คือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคจากการบอกต่อแบบปากต่อปากนะครับถูกต้องตามกฎหมาย100%นะครับอะไรที่ไม่ใช่ MLM ก็มีขายปลีกเช่นร้านค้าทั่วไปบิ๊กซีโรตัส 7-11ออันนี้เรียกว่าขายปลีกขายตรงคือการเข้ะประตูหน้าบ้านขายของนะครับพวกสารานุก,กรมนะครับพวกชุดเครื่องครัวอ,อะไรอีกพวกเครื่องกรองน้ําเครื่องกรองอากาศนะครับอะไรที่มาเข้ะประตูขายเราตามบ้านเนี่ยคือขายตรงนะครับต่อไปขายออนไลน์ก็เช่นการเปิดบินเป็นตัวแทนสต๊อกของนะครับแมค้าออนไลน์ทั้งหลายนะครับอันนี้เรียกว่าขายออนไลน์มันจะมีอีก2ประเภทนะครับที่ผิดกฎหมายที่คนอาจจะยัง สับสนอยู่ว่าเป็น MLM แต่มันไม่ใช่นะครับเช่น1น,นะครับมันนี่เกมไอ้พวกที่เล่นแชร์ต่างๆนะครับเล่นหวยเล่นพนนันพวกนี้เป็นมันนี่เกมนะครับมีแต่ตัวเลขกับเงินล้วนๆเลยไม่มีสินค้าไม่มีบริการนะครับส่วนอีกประเภทหนึง่งเรียกว่าแชร์ลูกโซ่นะครับพวกนี้สังเกตง่ายจะเป็นโปรเจกต์ระดมทุนแล้วก็สัญญาการันตีว่าจะจ่ายเงินปันผลเป็นงวดน,นะครับซึ่งธุรกิจพวกนี้นะครับ อันตรายมากนะครับเปิดไม่นานแล้วก็หอบเงินคนไทยนะครับไวกระกษียนไวที่มีเงินเก็บอยู่ก้อนนึงเอามาลงทุนนะครับเสียหายไปเยอะมากนะครับต้องระวังให้ดีนะครับมันนี่เกมกับแชร์ลูกโซ่ส่วนมันีแดงนะครับเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ทำการตลาดแบบแอ f ฟเ i ลล e และ MLM นะครับตรงนี้เคลียร์นะครับตำแหน่งทางธุรกิจนะครับมันีแดงจะมีด้วยกัน1 2 3 4 5 6ตําตแหน่งนะครับ CM MD1 MD2 MD3 สตาร์แล้วก็ซ u เปอร์สตาร์นะครับาการสมัครนะครับการสั่งซื้อสินค้าก็ดูตามตารางนี้ได้เลยนะครับต่อไปตำแหน่งทางธุรก,กิจนะครับมีตั้งแต่ CM MD1 MD2 MD3 สตาร์แล้วก็ซ u เปอร์สตาร์นี่ก็เป็นตารางนะครับตารางาตำแหน่งต่างๆทั้ง6ตตำแหน่งนะครับแผนรายได้มณนีแดงจะมี สั้นง่ายสบายรวยนะครับแผนข้อหนึ่งคือค่าในหน้า15ชั้นจากการแชร์ลิงก์ CM นะครับก็จะได้1ชั้น MD 1จะได้5ชั้น MD 2จะได้10ชั้น MD 3จะได้15ชั้นและส่วนต่าง5%นะครับแล้วก็สตาร์กับซ u เปอร์สตาร์เนี่ยจะได้เหมือน MD 3เลยแต่จะได้ออเซลเพิ่ม erm ด้วยนะครับแผนได้ได้ข้อ2เรียกว่าส่วนต่าง5%นะครับ รับตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล15ที่ไม่มี MD 3มาขั้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างนะครับแผนรายได้ข้อที่3คือออเซลจากยอดขายทั้งบริษัททั่วโลกนะครับในส่วนของตำแหน่งสตาร์จะรับออเซล2-10%แผนหน้า2%แผนหลัง10%นะครับในโหมดซื้อซ้ำลุ้นโชคส่วนซ u เปอร์สตาร์นะครับจะรับออเซลแผนหน้า5%แผนหลัง25%นนะครับในโหมดซื้อซ้ำลุ้นโชคเนี่ยนะครับจะได้เยอะมากนะครับ เป็นออเซลทั้งซ้ายทั้งขวาส่วนสตาร์เนี่ยจะได้แค่ฝั่งซ้ายนะครับจ่ายได้จริงไหมนะครับไปดูตัวอย่างการจ่ายรายได้นะครับมิน,นิแดงเนี่ยอายุตัวอย่างสบู่มิน,นิแดง1ก้อนราคาเต็ม290ราคาสมาชิก190นะครับจ่ายคอมมิชชั่นทั้งหมด15ชั้นลึกแล้วก็จ่ายออเซลอีก5บาทจ่ายส่วนต่างอีก5บาทนะครับรวมทั้งหมด125จาก190ก็คือจ่ายได้จริงร0 0อเ็นะครับ ค่าคอมอยู่ที่65.7% 8ค่าคอมก็มีตั้งแต่60 3 0บ6า0 1 2 2 0 0 0รแสนสองเลยนะครับส่วนชั้นอื่นๆที่เป็นพา s s i v ซ i n อินคัมก็มีตั้งแต่5บาท25บาบาท50 100บ0 0 0 1 0 0 0 0นะครับสองบาท10บาท20บาท40บาท400บาทแล้วก็4,000บาทตามตารางเลยนะครับรายได้15ชั้นก็ประมาณนี้นะครับสามารถอัพเกรดเพิ่มได้3วิธี ซื้อบินเดียวซื้อสะสมภายใน3 0ิวันแล้วก็แนะนําตรงให้ครบ10นะครับเดี๋ยวไปดูเงื่อนไขนะครับการขึ้นตําแหน่งถัดไปฟรีเนี่ยสมมุติเราเป็น CM แนะนํา CM ครบ10ขึ้น MD1 ีฟรีแนะนํา m d 1ครบ10ขึ้น m d 2ฟรีแนะนํา m d 2ครบ10ขึ้น m d 3ฟรีแนะนํา m d 3ครบ50จะขึ้นสตาร์ฟรีแนะนาสตาร์ครบ10จะขึ้นซูปเปอร์สตาร์ฟรีสะสมได้ไม่จํากัดเวลานะครับ ตำแหน่งทางธุรกิจง่ายๆสมมุติว่าใครที่เริ่มต้นแบบเป็น CM นะครับแนะนำตรงกว้างไม่จํากัดรับรายได้1ชั้นลึกนะครับสมมุติเราแนะนํา A B C D E F นะครับ A, A เป็นตําแหน่ง CM 190เราได้ค่าคอมนะครับ60บาทถ้า B เป็นตําแหน่ง MD 1950เราได้ค่าคอม300ถ้า C นะครับสั่งสินค้า m d 2 1900เรารับ600นะครับถ้า D สั่งสินค้า m d 3 3,800เรารับค่าคอม1,200ถ้า e สั่งสินค้าเซ็ตสตาร์สามแสนสามหมืนะครับเราได้ค่าคอม1,200ถ้า f สั่งสินค้าเซ็ตซูเปอร์สตาร์3า0แสนแปนะครับเราได้ค่าคอม1 2 0 0 0แบาทเลยทีเดียวต่อไป md 1เนี่ยนะครับก็จะได้รายได้ลึก5ชั้นนะครับชั้นที่1 60%ของ pv ชั้นที่2 3 4 5นะครับชั้นละ5%ของ pv อันนี้ก็จะเป็นลงทุน950หรือสั่งซื้อสินค้า500 PV นะครับต่อไป md 2เนี่ยก็จะได้ชั้นที่6,7,8,9,0เพิ่มด้วยอีกชั้นละ5%นะครับลงทุนสั่งสินค้า1,000 PV หรือประมาณ1,900บาทนะครับได้10ชั้นเลย md 3นะครับก็จะได้ชั้นที่11ถึง15ไปด้วยอีกชั้นละ2 PV 2%ของ PV นะครับแล้วก็มีส่วนต่าง5%ขึ้นมาด้วยนะครับ สั่งซื้อสินค้าประมาณ2,000 PV นะครับก็ราคาประมาณ3,800บาทส่วนสตาร์นะครับก็จะได้เหมือน MD3 เลยแต่ได้ออเซลแผนหน้า2%แผนหลังอีก10%นะครับตำแหน่งซ u เปอร์สตาร์จะได้เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับ MD3 ได้ออเซลแผนหน้าเนี่ย2บวก3เป็นเป็น5%ออเซลแผนหลัง10บวก15รวมเป็น25%นะครับอันนี้จะเป็นตำแหน่งสูงสุด ข้อดีของแอปมณีแดงนะครับลงทุนครั้งเดียวจบเริ่มต้นง่าย190บาทอัพเพิ่มได้ค่าคอมจ่ายทันทีแบบเรียลไทม์ถอนได้ทุกวันขั้นต่ำ100บาทรับไว10 1 1นนาทีนะครับเงินเข้าเลยไม่ต้องรักษายอดรายเดือนายปีนะครับส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ความฝันคุณจะเป็นจริงนะครับถ้ามารีมณีแดงด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถในฝันเงินนะครับทองบ้านครอบครัวที่อบอุ่น อิสรภาพทางการเงินและเวลาและสุขภาพนะครับมาลุยกันวิธีสร้างไรายได้ง่ายๆกับแอปมณีแดงนะครับ 1. บอกต่อผู้คนให้ติดตั้งแอปมณีแดง 2. ส,สอนสัง่งสอนสมัครฟรีให้ใส่รหัสแนะนําของเราลงไปนะครับ3เชิญเข้ากลุ่มมาศึกษาธุรจิจสินค้าแผน 4. ส,สอนวิธีรับสินค้าทดลองฟรี 5. สอนวิธีอัปเกรดตำแหน่ง6สอนทีมทำข้อ1ถึงข้อ6เหมือนเรานะครับง่ายไหม วิธีสร้างไรายได้นะครับข้อ1บอกต่อผู้คนมาติดตั้งแอปมณีแดงนะครับตรงนี้นะครับให้เราเข้าแอปไปแล้วก็ไปตรงเมนูฉันมันจะมีปุ่มแชร์ไปที่ไลน์แชร์ไปที่เฟซน,นะครับใช้ลิงก์นี้ในการแนะนําบอกต่อสมาชิกได้เลยนะครับมันจะเชื่อมรหัสผู้แนะนําเราไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปข้อ2นะครับสอนการสมัครฟรีนะครับก็ง่ายๆสมมุติว่าเขาติดตั้งแอปแล้วให้เข้าไปตรงหน้าหลักแล้วก็กดลงทะเบียนฟรีนะครับ มันจะเด้งไปหน้ากรอกรายละเอียดการสมรัครคลิกลงทะเบียนใช่ไหมมันจะมีสิ่งที่ต้องจําเป็นต้องใส่นะครับอยู่4บรรทัดบรรทัดแรกคือรหัสของเรานะครับรหัสแนะนําตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทรบังคับใส่แค่3อย่างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอีเมลไม่บังคับกรอกนะครับเว้นไว้ได้แล้วก็ชื่อบัญชีธนาคารเลขบัญชีสําหรับรับเงินสาขานะครับ ตรงนี้ถ้ามีก็ใส่ได้เลยถ้าไม่มีสามารถอัปเดตทีหลังกับแอดมินได้นะครับแล้วก็คลิกลงทะเบียนก็จะได้ย username และรหัสผ่านสำหรับล็อกอินแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับต่อไปข้อ3นะครับเราก็เชิญสมาชิกใหม่เนี่ยเข้ากลุ่มมาศึกษาธุรกิจสินค้าแผนนะครับตรงศูนย์การเรียนรู้แล้วก็กลุ่มไลน์นะครับอยู่ตรงหน้าฉันแอปมณีแดงนะครับจากนั้นนะครับข้อ4แลเรก็ สอนให้สมาชิกใหม่เนี่ยไปรับสินค้าทดลองฟรีได้เลยตรงนี้จะมีแค่ค่าส่งนะครับจากแค่ค่าส่ง75บาทสินค้านี่290รับฟรีนะครับข้อ5นะครับถ้าเขาศึกษาข้อมูลนะครับดูแถบรายได้ดูวิดีโอศึกษาเรียนรู้ต่างๆจนมั่นใจเราก็สอนวิธีอัปเกรดตำแหน่งนะครับไปตรงเมนูฉันแล้วก็อัปเกรดตำแหน่งด้านบนนะครับจากนั้นสอนทีมทำข้อ1ถึงข้อ6เหมือนเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างเครื่องจักรผลิตเงินเป็นการสร้างท่อส่งน้ําเรียบร้อยแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6วนไปนะครับรีวิวสินค้าในมณีแดงแพลตฟอร์มนะครับมี CM สบู่หก้อนนะครับปกติ290เหลือแค่190 MD1 สบนะครับ MD 1สบู่5ก้อนนะครับก็เหลือ950 MD2 สบู่10ก้อนเหลือ1,900 MD3 นสะครับสบู่20ก้อนเหลือ3,800 สตาร์นะครับอ่าเป็นตำแหน่งที่ได้ออเซลด้วยอันนี้ก็เหลือแค่38,000นนะครับแล้วก็สตาร์เซ็ตบอดี้เลิฟ3 9 0 0นนะครับซูเปอร์สตาร์ก็5 8 0 0 0 0เนี่ยเหลือแค่3 8 0 0 0นนะครับซูเปอร์สตาร์แบบผสมสบู่ผสมกับชุดบอดี้เลิฟนะครับปกติ630,000หเหลือแค่3 9 0 0 0 แล้วก็จะมีสบู่มนีแดงเซ็ตทดลองฟรีเห็นนครับ0เนี่ยลบ100%เเลยเหลือ0บาทนะครับจ่ายเฉพาะค่าส่งมีสินค้าอื่นมากมายนะครับจิ้มไปดูได้เลยตรงหมวดซื้อซ้ำนะครับแปรงสีฟันตรงซักฟอกกูต้าชาถึงนาตัวลดน้ำหนักยาสีฟันอื่นๆนะครับอลองจิ้มไปดูนะครับข้าวสารผรงซักฟอกอะไรก็มีนะครับจิ้มไปดูได้ แนวทางการขยายทีมนะครับคนที่เป็นตำแหน่ง CM ก็รับกำไรแพ็กเกจคูณจำนวนคนคนที่เป็นตำแหน่ง m อ1 m ด2 m น3่สองเอตาตาซุปเปอร์ตาตครับจะมีพลังทวี5ชั้น10ชั้น15ชั้นไปด้วยนะครับไปดูตัวอย่างแนวทางการขยายทีมของ CM นะครับก็ง่ายๆกำไรต่อแพ็กเกจคูณจำนวนคนได้ได้ตามความสามารถนะครับวงเล็บตัวเราคนเดียว CM เนี่ยจะสร้างทีมได้แค่1ชั้นนะครับรับ แนะนำตรงก็รับยาวๆ60ิบบาทต่อก้อนนะครับสินค้าทุกตัวมีค่าคอมหมดเลยอันนี้ยกตัวอย่างสินค้าที่ได้ค่าคอมเยอะสุดก็จะเป็นสบู่สนแดงนะครับถ้าเราแนะนํา CM รับไปเลย60บาทต่อเซ็ตแนะนํา MD1 รับ300ต่อเซ็ต m d 2 6 0 0ต่อเซ็ต m d 3 2 2 0 0ต่อเซตสตาร์หมื่นสองต่อเซ็ตสุดยอดสตาร์หนึ่งแสนสองหมื่นบาทต่อเซ็ตนะครับรายได้ไม่จํากัดตั้งแต่ CM เลยนะครับ ต่อไปคนที่เป็น MD 1เนี่ยจะขยายทีมได้5ชั้นนะครับตัวอย่าง MD 1แนะนำ MD 1 10คนแล้วก็สอนให้10คนไปแนะนำคนละ10ก็จะเป็น100นะครับในชั้นที่2 100ไปแนะนำคนละ10ก็จะเป็นพันในชั้นที่3า0พันไปแนะนำคนละ1ิจะเป็นหมื่นในชั้นที่4หมื่นแนะนำคนละ1ิจะเป็น10,000แสนในชั้นที่5นะครับชั้นที่1เนี่ยได้ค่าคอม6ก็ก็คือ300บาท ชั้นที่2,3,4,5นะครับได้5%เก็จะเป็น25บาทครับรวมประมาณเนี้ยล้าน7นะครับสล้าน7สร้างแค่5ชั้นนะครับง่ายไหมครับถ้าเราเป็น md 3เนี่ยจะได้ส่วนต่างด้วยนะครับจาก2ล้าน7มันจะขยับเป็น5,5ล้านเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของ md 3ต่อไปแนวทางการขยายทีม md 2 md 2จะได้10ชั้นนะครับเราจะได้ชั้นที่6,7,8,9็0ไปด้วยนะครับ เนี่ยเหมือนกันนะครับแนะนํา MD2 10คนลงไป10ชั้นลึกนะครับได้ตั้ง5้0แสนล้านบาทน,นะครับเยอะมากถ้าเราเป็น MD3 ได้ส่วนต่างด้วยจาก5้0แสนล้านก็จะเป็น1ล้านล้านเลยนะครับต่อไป MD3 จะรับ15ชั้นนะครับจะมีชั้นที่11 12 13 14 15งแถมมาด้วยถ้าเราแนะนำตรงแบบเนี้ยนะครับเ d 3เหมือนกันเลย10คน ขยายแบบ1น0แตกนะครับเราจะได้4 0 0 0มืล้านล้านบาทนะครับเยอะมากๆถ้าเราแนะนำสตาร์นะครับ10คนแล้วทุกคนแนะนำสตาร์ลงไปคนละ10นะครับเราจะได้4 0 0แสนล้านล้านนะครับถ้าแนะนำซุปเปอร์สตาร์ก็จะได้4 000, ล้านล้านล้านเลยนะครับต่อไปแจกเต็ตทดลองก็ได้ตังค์ด้วยนะครับเลเวล1ได้3บาทเลเวล2ถึง10 0.25 เลเวล11-15.01นะครับแค่แจกเซตทดลอง15ชั้นลึกก็ได้เท่าไหร่นะครับเนี่ย1 1แสนล้านไหมครับ1แสนล้านไหมล้าน10ล้าน100ล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน111ล้านนะครับแค่นี้ยัง111ล้านเลยนะโปรเจกต์15เดือนพลิกชีวิตไปดูแนวทางกันนะครับ อ่ะสมมุติว่าเราตั้งใจจะสร้างทีมประมาณ2คนทุกคนไปแนะนําต่อคนละ2นะครับให้เป็น MB3 เหมือนกันหมดเลยนะครับลึกลงไป15ชั้นสมมุติว่าทําสําเร็จใน15เดือนเราจะได้คนละ2ล้านเ็นะครับแล้วก็เมื่อทุกคนซื้อซ้ําเดือนละหนึ่งก้อนนะครับเราจะได้เดือนละ1นึ่งแสบาทต่อเดือนไปเรื่อยๆทุกเดือนถ้าคิดว่าทําได้นะครับลองไปขยันเพิ่ม จากให้ทุกคนแนะนําคนละ2เป็นทุกคนแนะนําคนละ3นะครับลึกลงไป15ชั้นทุกคนเป็น MD3 เหมือนกันหมดเนี่ยเราจะได้866ล้านเลยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนสั่งซื้อสบูบ่มีแดงเดือนละ1ก้อนนะครับจากทีม183เนี่ยลึกลงไป15ชั้นเราจะได้43ล้านต่อเดือนนะครับสั้นง่ายสบายรวยตรงพลังมากนะครับแผนของมณนดแดงวิธีถอนรายได้นะครับไปที่เมนูฉัน เล็กรายได้แล้วก็ถอนเงินถอนได้ทุกวัน9ก้าโมงถึงสามทุ่มรับเงินเข้าบัญชีธนาคารภายใน1นึถึงสินาทีถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทถอนได้ไม่เกิน10,000แบาทต่อครั้งนะครับหักภาษีหเเไม่มีค่าธรรมเนียมการถอนอื่นๆใน1วันถอนกี่ครั้งก็ได้รายได้ไม่จํากัดนะครับข้อคิดส่งท้ายนะครับอย่าใช้เวลาทั้งชีวิตในการหาเงินใช้ไปวันวันแต่จงใช้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อหาเงินใช้ทั้งชีวิตโอกาส ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนมองเห็นเพราะถ้าทุกคนมองเห็นสิ่งนั้นก็ไม่เรียกว่าโอกาสธุรกิจอื่นลงทุนหลักพันรักษายอดหลักร้อยหลักพันนะครับมณีแดงลงทุน190ครั้งเดียวจบไปไหนกู้เงินมาทำมณีแดงทำไมกลับเร็วจังลืมไปว่าแค่190วันนี้คุณอยู่ตรงไหนครับฉันไม่ทำหรอกฉันทำไม่ได้หรอกฉันก็อยากทำนะฉันต้องทำยังไงบ้างฉันจะลองดูแล้วกันฉันว่าฉันทำได้ ฉันจะทํามันเย่ yeah, ฉันทำได้แล้วถ้าคุณยังไม่ค้นพบวิธีทำเงินในขณะนอนหลับได้คุณก็ต้องทำงานไปจนตายนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับท top 20นะครับมีคนสร้างไรายได้อันนี้จะเป็นภาพเก่าแล้วนะครับอ่ารายได้อันดับ1 200,000แสนเนี่ยโดนแซงไปแล้วนะครับตอนนี้มีอันดับ1รายได้3 0 0แสนกว่าแล้วนะครับ เข้าไปดูในแอปได้เลยนะครับตรงอันดับรายได้สูงสุดตลอดเดือนมณีแดงเปลี่ยนชีวิตลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตส่งต่อเป็นมรดกได้ชั่วลูกชู้หลานนะครับแค่190บาทสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ